โรงเรียนมัธยมพระราชทานเฉลิมพระเกียรติ เป็นโรงเรียนในโครงการพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้ก่อตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่าน เป็นโรงเรียนประจำพักนอน เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนและเยาวชน ในพื้นที่ท้องถิ่นทุรกันดารตามแนวชายแดนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง
เปิดสอนในระดับชั้น มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยมัธยมศึกษาตอนปลาย แบ่งสายการเรียนออกเป็น 3 สายการเรียน คือสายการเรียนวิทย์คณิต สายการเรียนศิลป์ทั่วไป และสายการเรียนทวิศึกษาหลักสูตรช่างยนต์ โดยมีครูจากวิทยาลัยเทคนิคปัว มาจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียน เช่นบทเรียนการถอดประกอบเครื่องยนต์แก๊สโซลีน ของนักเรียนช่างยนต์ โรงเรียนมัธยมพระราชทานเฉลิมพระเกียรติ
สวัสดีครับ สวัสดีครับกับผมนายสุภวัฒน์หังคำ
กับผมนายพงศกรหอมดอกครับ
ทางโรงเรียนมัธยมพระราชทานเฉลิมพระเกียรติ มีการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรปรับพื้นฐาน เพื่อเรียนต่อในระดับปวส ครับ
ได้มีการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาเครื่องยนต์แก๊สโซลีนและเครื่องยนต์ดีเซลครับ
ส่วนประกอบของเครื่องยนต์เล็กแก๊สโซลีนมีดังนี้ครับ
1. เสื้อสูบและห้องเครื่อง 2. ถังเชื้อเพลิง 3. กรองอากาศ 4. ลูกสูบและก้าน
5. ล้อช่วยแรง 6. เพลาลูกเบี้ยว 7. เพลาข้อเหวี่ยง 8. คาร์บูเรเตอร์ 9. ฝาวาล์ว 10. ฝาครอบห้องเครื่อง 11. ท่อไอเสีย 12. ฝาครอบวาล์ว การถอดประกอบเครื่องยนต์เล็กก็เสร็จสิ้นลงแล้วครับ
โดยปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนที่จบจากหลักสูตรเรียนต่อในระดับ ปวส จำนวน 61.1% และประกอบอาชีพ 38.9% ในปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนที่จบหลักสูตรเรียนต่อในระดับ ปวส 13.3% ประกอบอาชีพ 38.9% ศึกษาต่อทางทหาร 16.7% และเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัย 11.1% หลักสูตรนี้ได้เปิดโอกาสให้กับนักเรียนในถิ่นทุรกันดารสามารถประกอบอาชีพเพื่อเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ต่อไป